เรียกร้องกันเยอะนะพักหนี้พักดอกพักต้นกันเยอะ
นี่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  ห้าพันว่าดราม่าแล้วนะ
อืม เออ
ไอ้พักต้นพักดอกดราม่ากว่า
ก็พอๆกันแหละ
ถามก็ได้ทุกวันถามก็ได้ทุกวัน
กดกดดันจนบางแบงก์เนี่ยเขาต้องออกมาตรการมาด้วยจากเดิมมันจะไม่ออกอ่ะ
กระแสสังคม มันปั่นจนกระทั่งธนาคารอาคารสงเคราะห์ตัว
ทนไม่ไหว
อ่อนระทวยประกาศอยากได้พักดอกใช่ไหม
ให้เลย
เอาเลยครับ
สี่เดือน
เอาเลยครับใครอยากพักดอก พักต้นไม่พอใช่ไหมอยากพักดอกเอาเลยครับพักให้สี่เดือนประธานโทษ
พักให้
พักชำระหนี้ไม่ได้พักการคิดหนี้
<laughs> นี่ยังเดินเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่ไม่ได้หายนะจ๊ะ
หมายความว่าในช่วงสี่เดือนนี้คุณหยุด จ่ายดอกก็จริง
จ่ายต้นและจ่ายดอก
คุณหยุดจ่ายดอกก็จริงแต่ เขาไม่ได้หยุดคิดดอกนะ
เออ
ไอ้สี่เดือนที่คุณหยุดจ่ายดอกเนี่ยเขาก็คิดดอกไปเรื่อยๆไอ้ที่คิดในช่วงสี่เดือนเนี่ยเขาก็ไปเอาคืนในงวดถัดๆไป
ใช่แต่ เขายืดให้คุณไปจ่ายตอนท้ายของสิ้นงวดของเงินกู้เลยนะเขายืดให้ยาวขนาดนั้นอืม
ดังนั้นดังนั้น ดังนั้นแบงก์ชาติเขาออกมาเตือน
อ่า
ไอ้ตรงเนี้ยผมชมแบงก์ชาติแบงก์ชาติเขาออกมาเตือนระวังกับดักพักหนี้
ใช่เพราะฉะนั้นมาดูกันนิดหนึ่ง
พักหนี้สารพัดแบงก์มันมีกับดักอยู่
ค่ะ
แบงก์ชาติเขาก็ เขาก็คำนวณให้ดูเลย ใครเข้าโครงการพักหนี้ ต้นอย่างเดียวดอกยังจ่าย
เป็นยังไง
หรือ พักต้นด้วยและพักดอกด้วยมันเป็นอย่างไร
ค่ะ
โดยแยกเป็นสามกรณี
ค่ะ
สมมุติก่อนสมมุติก่อน
อืม
สมมติก่อนเดี๋ยวเอาเพจที่หนึ่งขึ้นเลยนะฮะ
เอาเอาเอาตั้งต้นที่มีหนี้หนึ่งล้าน
ทางแบงก์ชาติเนี่ยเขาทำเป็นเป็นเป็นกราฟิกขึ้นมาซึ่งดูง่ายเข้าใจเลย
ใช่ค่ะศึกษากันสักนิดนะจะอยากจะพักกันไหม
ศึกษากันสักนิดหนึ่ง
ดอกเนี่ยอยากจะพักกันใช่ไหม
ย้ำกันอีกครั้งแบงก์ชาติเตือนกับดักพักหนี้
เออ
แบงก์ชาติได้ทำอินโฟกราฟิกขึ้นมาชุดหนึ่ง
อืม
โดยสมมุติสถานการณ์ว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นหนี้อยู่หนึ่งล้านบาท
เอาแค่หนึ่งล้านละกันเพราะเขาไม่เกินสามล้านอยู่แล้วเอาหนึ่งล้านอืม
หนึ่งล้านบาท นะ กรณีที่หนึ่งกรณีที่หนึ่งสมมุติว่า
เออ
คุณผ่อนชำระตามปกติ
กั้นใจเลยยอมจ่ายเลย ไม่ไม่พักต้นไม่พักดอกอ่ะ
ดูในตารางรายละเอียดบนจอนะครับ
อืม
มีหนี้อยู่หนึ่งล้านกรณีผ่อนชำระตามปกติ
ค่ะ
ผ่อนชำระรายเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทในหนึ่งหมื่นใน หนึ่งหมื่น เนี่ยจะแยกเป็นเงินต้นสี่พัน
เงินต้นสี่พันดอกดอกนะดอกเบี้ยหกพันโอ้โห
หกพัน ผ่านไปหกเดือนผ่านไปหกเดือน
เออ ค่ะ
หนี้จะเหลือ
เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันบาท
ถูกไหมถูกไหม
ใช่ค่ะอืม
เพราะคุณเดินบัญชีปกติคุณไม่พักต้นและคุณก็ไม่พักดอก
ค่ะ จ่ายค่ะยอมกั้นใจจ่ายกัดลิ้นจ่ายเลยอืม
ย้ำนะหนี้หนึ่งล้านผ่อนเดือนละหมื่น ใน หนึ่งหมื่น แบ่งเป็นต้น สี่พัน ดอกเป็น หกพัน ผ่านไปหกเดือนหนี้คุณจะเหลือ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน
ค่ะ
อ้าวกรณีที่สอง
อืม
คุณเลือกเข้าโครงการพักชำระ หนี้เงินต้น
คืนเงิน อ่ะเขาให้พักเงินต้นอ่ะก็ยอมพักเงินต้นก็ได้เอาพักไปก่อนหกเดือนหกเดือน
เอาเลยหกเดือนนะหกเดือนนะ หกเดือน กรณีเดียวกันหนี้หนึ่งล้านนะผ่อนเดือนละหมื่นนะเอ้ยอ๋อ
อืม
เอ่อประธานโทษถ้าคุณพักต้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณจ่ายแต่ดอกใช่ไหม
ถูกค่ะ
แสดงว่าคุณพักต้น สี่พัน แต่คุณยังต้องจ่ายดอก
สี่พันไม่ต้องจ่าย
หกพัน ใช่ไหม
ดอกหกพันยังต้องจ่ายอยู่ค่ะ อืม
หกเดือนผ่านไป
หกเดือนผ่านไป หนี้ก็ยังหนึ่งล้าน เพราะคุณจ่ายดอกใช่ป่ะ คุณจ่ายดอกใช่ป่ะ แต่เงินต้นคุณยังไม่ได้หักไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นเงินต้นหนึ่งล้านที่คุณเป็นหนี้เขาอยู่หนึ่งล้านค่ะ
โอ้โหแบงค์นั่งลูบปากเลย
เห็นยังเห็นความแตกต่างยังอ่าเห็นความแตกต่างยังค่อยๆดูมาแล้วคุณอาจจะเปลี่ยนใจ
เห็นนะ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  ค่อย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 ๆอ่ะไปดูกรณีที่สามเข้าโครงการพักทั้งต้นทั้งดอกจะเกิดอะไรขึ้น
เออ เรียกร้องกันเยอะนะ
กรณีเดียวกันนะกรณีเดียวกันนะมีหนี้หนึ่งล้านนะ
อืม ใช่ค่ะมีหนี้หนึ่งล้าน
ผ่อนเดือนละหมื่นนะในหมื่นหนึ่งเป็นต้น
ใช่
สี่พัน เป็นดอก หกพัน นะ
เขาพักให้คุณใช่ไหมคุณไม่ต้องจ่ายเลย
ใช่
ช่วงนี้คุณก็เอาเงินไปใช้จ่ายหาเลี้ยงครอบครัวหกเดือนต่อมาเกิดอะไรขึ้นคะ
หกเดือนผ่านไป หกเดือนผ่านไป
หนี้ของคุณนะคะ คุณกู้เขาเท่าไหร่คะหนึ่งล้านใช่ไหมคะหนี้ของคุณค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งล้านสามหมื่นหกพันบาท และสามหมื่นหกพันบาทมาจากไหนคะ ดอกไง
ไม่ใช่ดอกไม่ใช่ดอกเขาเรียกค่าโง่
แล้วมาจาก อ้าวเหรอ
เอานี่ไปไปมามาไอ้พักนี่เผลอๆเป็นกับดักควายเลยนะเนี่ย
เอาตายแล้ว เออ
นี่นี่นี่ใช้ใช้ใช้ศัพท์แบบคนแถวบ้านผมนะผมเนี่ยอยู่ชุมชนแออัดดังนั้นศัพท์ชุมชนแออัดนี่ผมคล่องปาก
กับดักควายเลยเหรอ
กับดักควายเลย
ใจร้ายกันนิดนึงอยากอ่านบรรทัดสุดท้ายหน่อยได้ไหมต้องอ่านเลยข้อดีของการจ่ายปกตินะ ข้อแรกเลยก็คือไม่มีรายจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มเติมหนี้ลดลงด้วย บางสถาบันการเงินก็มีการปรับลดดอกเบี้ยให้เพิ่มขึ้นอีก
อันนี้นี่นะใจเย็นๆถ้าไม่เข้าโครงการพักต้นพักดอกบางแบงก์บางแบงก์เขาจะจูงใจด้วยการลดดอกเบี้ยให้เป็นกรณีพิเศษดังนั้นถ้าไหวถ้าไหว
จ่ายปกติ นิดหน่อย ถ้าไหวจ่ายไปเลย
เลือกเดินบัญชีปกติและต่อรองแบงก์ขอลดดอกเบี้ยดีกว่า
นิดนึงนิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อยก็เอาเหอะ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี
โอ้ยเอาเลย ศูนย์จุดห้า ก็เอาศูนย์จุดสองห้า
อ่ะแต่คราวนี้
ยังเอาเลยอ่ะ
แต่คราวนี้ข้อดีของการพักชำระหนี้
การพักชำระหนี้ไม่ว่าจะพักเงินต้นหรือพักดอกนะ ฟังดีๆค่ะ คุณมีเงินสดเหลือสำหรับการใช้จ่ายจำเป็น เพราะว่าคุณไม่มีรายได้ไง บางทีพักขายของใช่ไหม อันนี้ต่อมาก็คือไม่ถือว่าเป็นการผิดนัดชำระหนี้ก็คือไม่ถูกปรับ เพราะปกติคุณจ่ายถึงเวลาคุณไม่จ่ายคุณถูกปรับ คุณไม่ถูกปรับค่ะ และข้อสามไม่เสียประวัติข้อมูลเครดิต แต่หนี้คุณน่ะมันไม่ได้ลดนะ คุณต้องจ่ายเพิ่มด้วยซ้ำคุณเห็นไหมเออ คุณต้องเลือก
ย้ำอีกครั้งหนึ่งประเดี๋ยวเราจะเอาอินโฟกราฟิกของแบงก์ชาติชุดนี้โพสต์ขึ้น Facebook ของเจาะลึกทั่วไทย
อืม
ไปศึกษากันดีๆนะดูง่าย
เออ มีลูกมีหลานมีพ่อแม่พี่น้องญาติช่วยบอกต่อด้วยละกัน
ดูง่ายๆ ดูง่ายๆสมมุติเป็นหนี้หนึ่งล้าน
<laughs> เออ
ผ่อนเดือนละหมื่น
เออ ผ่อนเหมือนเดิม
ในหนึ่งหมื่นเป็นต้น สี่พัน เป็นดอก หกพัน
อืม
ถ้าคุณผ่อนชำระตามปกติหกเดือนต่อมาหนี้คุณจะเหลือ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน
เออ เพราะคุณผ่อนไปแล้วไง
ถ้าคุณเลือกพักชำระเงินต้น
เออ
ในแต่ละเดือนคุณก็อาจจะเดินบัญชีแค่ หกพัน บาทก็คือจ่ายแค่ดอกเบี้ย
เออ คุณก็จ่ายเข้าไปนะ
เงินต้นสี่พันคุณพักชำระหกเดือนต่อไปหกเดือนข้างหน้ามาเช็คอีกทีหนี้คุณก็ยังเหลือหนึ่งล้านเท่าเดิม
หกพันหกพัน เออแล้วไอ้หกพัน หกพันจ่ายไปไหนเนี่ย ดอกไง เออ แต่นี่ไม่ลดนะ
เป็นข้าวหูฉลามนายแบงค์มั้ง
<laughs> หูฉลามเลยเหรอเขาไม่กินกันนะ อ่ะถ้าพักทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยหนักกว่าอีกอ่ะ
อ่ะโอเค ถ้าพักทั้งต้นทั้งดอก หกเดือนผ่านไป จากหนี้หนึ่งล้าน
กลายเป็นแถมมาอีกให้ค่ะหนึ่งล้านสามหมื่นหกพันบาท พ่วงมาอีกสามหมื่นหกพันบาทค่ะคุณ
สรุปแบงก์ชาติเขาทำอินโฟกราฟิกทำข้อมูลชุดนี้ขึ้นมาเพื่อจะเตือนเตือนให้ระวังกับดักพักหนี้ ด้วยความเคารพ มันก็ดีนะพักหนี้คุณ คุณแบงก์ชาติที่เคารพ เจอหน้าจะกราบ
ค่ะ ที่ออกมาเตือนทันนะ
ออกมาเตือนกับดักพักหนี้ กราบเสร็จผมขอถามแบงก์ชาติ
ว่า
ท่านแบงก์ชาติครับท่านแบงก์ชาติก็รู้ว่าแบงก์พาณิชย์เขาขุดกับดัก เขาติดกับดักพักหนี้ คิดจะช่วยดูแลลูกหนี้อะไรอย่างไรสักเรื่องหนึ่งไหมครับ จะดูแลพวกผมยังไง
หมายถึง หมายถึงรับประจ่ายแทนดอกเดิกอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> อันนี้เปิดช่องเฉยๆ
ช่วยอะไรผมทุกอย่างได้ไหมครับ
<laughs> เหมือนช่วย เอส เอ็ม อี อะไรอย่างเงี้ย อืม มีไหมมีไหม
นี่นะนี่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 
นี่เปิดช่องนะ อืม
แบงก์ชาติเอาห้าแสนล้าน ปล่อยกู้ เอส เอ็ม อี แต่ปล่อยกู้ผ่านแบงก์
ใช่ค่ะ หกเดือนแรก
ใคร เอส เอ็ม อี รายไหน ได้ซอฟต์โลนแบงก์ชาติผ่านแบงก์พาณิชย์เสียดอกแค่
สองเปอร์เซ็นต์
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 ไม่ต้องเสียไม่ต้องเดินดอกเดินต้นหกเดือน
ใครจ่ายคะ
ปรากฏว่าในส่วนของดอกที่ไม่ต้องเดินหกเดือน
ใครจ่าย
กระทรวงการคลังตั้งงบประมาณมาจ่าย
ควักเงิน อืม อยากได้แบบนี้บ้างหมายถึงหนี้บ้านหนี้อะไรทั้งหลาย
อ๋อเหรออ๋ออยากได้แบบนี้ใช่ไหม
อยากแบบรัฐควักมาจ่ายให้ไหมหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีอะไรอย่างนี้
อยากได้แบบนี้ใช่ไหม นี่เขาถามกันตกลงช่วยแบงค์หรือช่วยช่วยชาวบ้านเนี่ยนะ
เออ เนี่ยแหละ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปพักกันสักครู่ดีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันต่อนะคะ พักสักครู่ค่ะ